ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในไลฟ์นี้นะครับในวันหยุดยังเป็นช่วงเวลาเช้าอยู่นะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงบ่ายนะครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงนะครับ ก็ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญนะครับที่มีความเข้มขลังด้วยพระบารมีปกเกล้าของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระบาทสมเด็จ นะครับพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้านี่คือเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับรศหนึ่งสองเจ็ดรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งบาทนะครับหลังพระไอยราพต ช้างสามเศียรมีเครื่องคชาภรณ์นะครับซึ่งด้านหน้าประทับพระบรม รูปในหลวงรัชกาลที่ห้าฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมทัพไทย หรือเครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ นะครับซึ่งตรงด้านหน้าเหรียญนี้ เอฟ ซี จะเห็นว่ามีความเข้มขลังด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ด้านข้างของเหรียญนั้นนะครับ ตรงด้านข้างของเหรียญนะครับจะมีฟันเฟืองถี่นะครับตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญสำคัญในไร้นี้และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และขอให้ทุกท่านที่มารับชมนะครับ ได้พระบารมีของพระองค์ท่านอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ เอฟ ซี ของช่องเรามีทั้งหมด สี่หมื่น กว่าท่านในผมขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆนะครับในการมารับชมในไลฟ์นี้ เอาละครับผมขออนุญาตที่จะให้ เอฟ ซี ชมด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนั้นประทับตาพระไอยราพตช้างสามเศียรนะครับ พระไอยราพตช้างสามเศียรนั้นมีเครื่องคชาภรณ์อยู่ด้านบนหรือสวมเครื่องคชาภรณ์ถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือเครื่องตกแต่งช้างเอราวัณ หรือพระไอยราพตนะครับ มีสวมกำไลอยู่ตรง งาของพระไอยราพต หรือช้างเอราวัณสามเศียรนะครับจารึกข้อความสยามรัฐรศ ย่อมาจากรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งบาทนะครับ ตรงเท้าของพระไอยราพตเห็นชัดเจนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในไลฟ์นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขออนุญาตขยาย พระไอยราพตครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อ ไปให้เยอะๆเลยนะครับ ผมจะใช้เวลาในไลฟ์นี้ค่อนข้างนานนะครับ และขยายพระไอยราพตตรงองค์กลางให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ส่วนของกายพระไอยราพตนะครับ องค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ที่ไม่ใช่คือเศียรกลางนะครับ ส่วนเศียรอื่นๆเดี๋ยวผมจะย่อขนาดลงนะครับ แล้วก็ให้ชมด้านหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาตรงไลฟ์นี้ค่อนข้างนาน ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับและขอบคุณการเข้ามารับชมของ เอฟ ซี ในไลฟ์นี้มากๆนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับด้วยพระบารมีปกเกล้า ผมเชื่อว่าพระบารมีของพระองค์จะของพระองค์ท่านนั้นจะครอบคลุม นะครับทั้งแผ่นดินไทยของเราแม้พระองค์ท่านจะเสด็จสู่สวรรคาลัยนานแล้วนะครับ แต่ในทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จ สวรรคตนะครับ พระองค์นิกรชาวสยามและรวมถึงชาวไทยในปัจจุบันก็น้อมรำลึกและสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเปี่ยมล้นของพระองค์ท่านนะครับและเหรียญนี้เป็นเหรียญวนเวียนในสมัยพระองค์ท่านนะครับในหลวงรห้านะครับ เอาละครับผมขออนุญาตที่จะพลิกกลับไปให้ชมพระบารมีปกเกล้าที่ด้านหน้าของเหรียญนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะขยายให้ชม พระบารมีของพระองค์ท่านนะครับผ่านทางไลฟ์นี้ให้เห็นถึงเส้นพระเกศาเห็นถึงนะครับส่วนประกอบของพระวรกายพระองค์ท่านนะครับ รวมถึงพระพักตร์ของพระองค์ท่านที่ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับแล้วก็เห็นส่วนของฉลองพระองค์และ เครื่อง นะครับ ราชอิสริยาภรณ์เครื่องราชอิสริยยศประจำพระองค์ท่านที่ทรงประกอบเป็นส่วนของฉลองพระองค์นะครับขอขยายไว้ตรงนี้ก่อนและขอบคุณทุกท่านสำหรับการพักผ่อนในช่วงนี้ฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อผมจะใช้เวลาจากนี้ไปจะ ใช้เวลาทำเช็คไลฟ์ในแต่ละรายการค่อนข้างนานนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับขอบคุณทุกท่านในการเข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านในการ มารับฟังนะครับในทุกเทคไลฟ์นะครับฝากช่วยแชร์ต่อช่องของเราเป็นช่องแห่งพลังงานบวกทุกท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากการเข้ามารับชมพระบารมีนะครับในไลฟ์นี้นะครับและเรียน เอฟ ซี ว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเราและเรียนว่าเราไม่เคยรับเช่าทุกรายการนะครับขอบคุณมากๆนะครับ